ตอนนี้เรียนจบแล้วอยากขอบคุณตัวเองในวันแรกที่เริ่มเรียนไหม Congrats คนเก่ง อ่ะจริงๆเหรอก็อยากขอบคุณนะครับ มันเป็นการเรียนที่หนักหน่วงมากๆ เพราะว่า เอ่อช่วงนั้นมันยุคโควิดด้วยครับ แล้วเราก็ไม่ได้ คือเราเข้าไปคนเดียวเลยเพื่อนตั้งแต่ high school ของเราก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยเลยครับ ก็ต้องไป make friend ใหม่เจอสังคมใหม่ๆกับ อะไรที่เอ่อเราไม่ได้ เราเราไม่ได้แบบ คือเราไม่รู้เลยเรามาเจออะไรบ้างครับพอเข้ารั้วมหาลัยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็ ก็ปรับตัวพอสมควรช่วงแรกๆครับ ก็ผ่านมันมาแต่จริงๆช่วงแรกก็บ่น ว่าเอ้ยจะไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายก็มันพอเรียนไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบ พอเรียนไปแล้วเราจะ ไปที่อื่นเราจะซิ่วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเรียนไปแล้ว <laughs> เราแบบเสียเวลาไปแล้วผมรู้สึกว่ามัน เออไหนๆทำไปแล้วก็ทำต่อให้จบเลยอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็
อืม
พอเริ่มเรียนไปเรียนมาก็เริ่มปรับตัวได้ครับผมแล้วก็เอาจนจบ ครับผมก็จบเรียบร้อย
อ่า
ประมาณนี้ครับ
เก่งมาก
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 แต่ที่จบจบตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพิ่งมารับเพิ่งมารับครับ
อ่า ครับ
ใช่ครับ